เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ล่าสุดนั้นไทยรวมแต่จีนกลับช็อกและก็ฮือฮาครับออกมาผวาถึงขั้นต้องพึ่งผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเวียดนามเช่นเดียวกันครับที่ออกมาเซ็งมากๆหลังจาก FIVB ทุ่มงบให้สาวไทยเราเนี่ยสร้างทีมใหม่เรียกว่าตาสว่างลูกรักเสรีนิยมกันเลยทีเดียวโดยในคลิปนี้ก็มีทั้งเรื่องราวของจีนเรื่องราวของเวียดนามและก็คอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามด้วยโดยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้นคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราอย่างเช่นเคยครับอัปเดตกันทุกวันเพราะว่าสาวไทยเราตอนนี้กำลังอยู่ในแคมป์และก็ฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยพรพรรณเกิดปราชญ์ก็ยังคงพักผ่อนอยู่นะครับและก็อาจจะเข้าแคมป์ในวันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้เพราะเจ้าตัวเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้นั่นก็หมายความว่าสาวไทยเราครับครบชุดตัวหลักเนี่ยจัดหนักจัดเต็มโค้ชออสก็จะเริ่มซ้อมเพื่อเจอกับโปแลนด์ในทันทีนะครับอยู่ที่ว่ารูปแบบเกมของเราจะมาในรูปแบบไหนซึ่งล่าสุดครับสื่อของจีนเองก็ออกมาติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเขาเนี่ยมีการออกมาพาดหัวตัวใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของสาวไทยเราบอกว่าแผนลับของวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยรั่วไหลออกไปแล้วที่จะโค่นจีนซึ่งผู้เชี่ยวชาญของจีนเนี่ยถึงกับออกมาชี้แล้วก็ออกมาวิเคราะห์เลยครับว่าทีมสาวจีนนั้นยังรับมือกับแผนที่เด็ดของไทยเราได้ไม่รู้ว่าแผนลับของเราเนี่ยไปหลุดเอาตอนไหนแต่ว่าล่าสุดสื่อจีนนั้นเขาพาดหัวตัวเป้งๆออกมาแล้วนะครับโดยมีเนื้อหาบอกว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี 2025 จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยครับและก็กลายเป็นโอกาสทองที่สมาคมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยตั้งใจใช้เป็นก้าวสำคัญในการลุ้นแชมป์เอเชียในปีหน้าโดยล่าสุดนั้นมีรายงานออกมาว่าการฝึกซ้อมและการวางเป้าหมายของไทยเนี่ยสำหรับการล้มจีนได้รั่วไหลออกมาสื่อจีนไม่รู้ว่าเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับแต่เขาก็มีการพาดหัวตัวใหญ่แบบยาวเหยียดเหมือนกันซึ่งในแผนดังกล่าวนะครับเนื้อหาของจีนเนี่ยการตั้งโค้ชออสกลับมารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพร้อมกับยังดึงเฝิงคุนอดีตมือเซตทีมชาติจีนซึ่งทั้งสองคนทั้งโค้ชออสและก็เฝิงคุนเคยมีบทบาทในวงการวอลเลย์บอลหญิงจีนและก็เอเชียมานานแล้วนะครับพร้อมกับจะผนึกกำลังเพื่อยกระดับทีมชาติไทยซึ่งก็มีแผนลับที่พิชิตถูกเปิดเผยออกมานะครับนั่นก็มี3เงื่อนไข3ประการสื่อจีนเขาแยกออกมาเป็นข้อๆเลยนะครับข้อแรกเนี่ยก็คือตีให้แตกในลูกแรกก็คือตีให้ได้แต้มในลูกแรกที่จีนเขาบอกว่าเป็นแผนลับของเราและก็จะต้องมีลูกเสิร์ฟที่หลากหลายครับเช่นการกระโดดเสิร์ฟการเสิร์ฟลอยผสมหนักเบาการเสิร์ฟสั้นหน้าเน็ตหรือว่าเล็งเจาะจุดอ่อนของผู้เล่นที่รับได้ไม่ถึง 50% นี่คือประการแรกที่จีนเนี่ยเขาตีแตกออกมานะครับส่วนประการที่2ครับเขาบอกว่าปิดสกัดกั้นเกมรุกใช้แท็กติกกลางปิดข้างบังรับมือผู้เล่นตัวสูงของจีนเพื่อจำกัดพลังเกมรุกอันนี้อีกรูปแบบหนึ่งที่โค้ชอ๊อตอาจจะใช้จริงๆส่วนอีกข้อหนึ่งครับก็คือรับแล้วก็โต้กลับข้อนี้เนี่ยโค้ชอ๊อตก็พูดถึงอยู่ครับต้องการที่จะเล่นเกมรับเหนียวแน่นพร้อมกับสวนกลับเร็วเพราะว่าหวังชิงแต้มในจังหวะที่มันสำคัญเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัมของทีมให้ได้โดยสื่อจีนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไทยใช้3กลยุทธ์นี้อย่างต่อเนื่องจะสามารถสร้างแรงกดดันและก็ยั่วยุให้อีกฝ่ายเสียสมาธิและก็มีโอกาสสร้างชัยชนะเหนือจีนได้อีกต่างหากแล้วทางด้านจีนเองนะครับเขาก็อยู่ภายใต้การคุมทีมของเจ้าหยงซึ่งเรียกว่าตอนนี้เนี่ยจีนก็มีการเปลี่ยนผ่านผู้เล่นพอสมควรนะครับจะมีการใช้ขุมกำลังระหว่างดาวรุ่งกับตัวหลักเหมือนกับไทยเราเลยครับรวมถึงผู้เล่นมากประสบการณ์โดยแต่ละคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นดาวรุ่งนะแต่ว่าศักยภาพของทีมเนี่ยดีมากๆแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นครับสื่อจีนเขาบอกเองนะว่าจุดอ่อนก็คือยังขาดการลงเล่นร่วมกันอย่างต่อเนื่องทำให้เสี่ยงต่อความไม่ลงตัวเมื่อต้องเจอกับกลยุทธ์ที่จงใจโจมตีแบบเจาะจงถึงขั้นที่สื่อของจีนครับออกมาถามผู้เชี่ยวชาญในการแข่งขันวอลเลย์บอลเลยว่าทีมจีนเนี่ยควรเตรียมรับมือแนวทางนี้ยังไงที่ไทยจะเล่นถ้าเกิดไทยเล่น3กลยุทธ์นี้จริงๆโดยการรับมือของจีนนะครับผู้เชี่ยวชาญก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าต่อกรกับแผนตีให้ลูกต่อกรรับมือกับแผนตีให้วิธีรับมือกับแผนตีให้แตกในลูกแรกนั้นก็ต้องใช้เทคนิคใหม่นะเช่นการรับลึกการยกบอลขึ้นจากแนวหลังแม้ว่าบอลจะลอยสูงแต่ว่าลดความเสี่ยงในการเสียแต้มส่วนการรับมือกับการปิดสกัดกั้นเกมรุกครับผู้เชี่ยวชาญของจีนก็บอกว่าด้วยลูกตบที่แรงในจังหวะเซตเร็วเนี่ยและก็สลับลูกหยอดหลอกในจังหวะปรับเกมก็จะช่วยให้รับมือกับการปิดสกัดเกมรุกได้อาศัยจังหวะเล่นบอลเร็วอาศัยจังหวะลูกหยอดเนี่ยทำให้บล็อกหน้าเน็ตเนี่ยหลงไปเลยส่วนอีกการป้องกันหนึ่งนะครับก็คือการป้องกันรับแล้วโต้กลับของสาวไทยเราต้องเสริมแนวบล็อกให้แน่นทั้งกลางและก็ริมเส้นโดยเฉพาะต้องเข้าใจจังหวะเกมรุกของไทยที่ไม่จำเป็นต้องบล็อกสูงแต่ว่าเน้นการครอบคลุมพื้นที่ให้เต็มสนามนี่ก็คือการรับมือของไทยจากผู้เชี่ยวชาญจีนนะครับถึงขั้นที่ผวาขนาดนั้นนะผมคิดว่าจีนเองพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถามว่าเขาจะกลัวเราขนาดนั้นไหมก็ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าฝั่งของจีนเขามีตัวเลือกเยอะแล้วผู้เล่นของเขาเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งของการแข่งขันเนชั่นลีกปีนี้เลยก็คือเฉลี่ยเกือบ189นะครับสำหรับจีนเนี่ยสูงกว่าสหรัฐอเมริกาสูงกว่าบราซิลสูงกว่าตุรกีสูงกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นรูปร่างที่สูงมากรวมถึงโปแลนด์ด้วยนะครับรูปร่างผู้เล่นของเขาเนี่ยจะตัวยาวช่วงตัวเนี่ยยาวส่วนจีนเองก็สูงไม่แพ้กันแต่พอไปเทียบวัดระดับยุโรปแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือจีนเขามีรูปร่างที่เป็นอันดับหนึ่งแต่มันก็มีข้อเสียอยู่เยอะนะครับการที่ผู้เล่นรูปร่างสูงเนี่ยโอกาสในการ defend บอลโอกาสที่จะงัดบอลขึ้นมามันก็ยากเพราะมันจำกัดในเรื่องของความพริ้วร่างกายถ้าเกิดไม่พริ้วไม่ฟิตจริงๆก็จะเป็นปัญหาได้กับการรับบอล defend บอลสาวไทยเราก็ต้อง กับการรับบอล defense บอลพอมองแบบนี้แล้วผมเห็นด้วยกับ3กลยุทธ์ที่จีนเขาไปสืบมากับสาวไทยเรานะครับทั้งจังหวะโจมตีเร็วทั้งจังหวะปิดกั้นเกมรุกและก็รับโต้กลับหรือแม้แต่ตีบอลให้ขาดเนี่ยก็คือการมีจังหวะทำแต้มต้องทำให้ได้เลยนะครับจะทำให้คู่แข่งเหมือนโมเมนตัมเนี่ยเสียไปด้วยและเราเองก็จะมีความมั่นใจไปด้วยโดยจีนเองก็ยังทิ้งท้ายออกมานะครับบอกว่าแม้ว่าแผนลับของไทยจะดูจริงจังและก็เจาะจงนะแต่ว่าทีมชาติจีนยังคงมีศักยภาพพร้อมรับมือได้เต็มที่และก็เชื่อว่าจะสามารถพิสูจน์ความแข็งแกร่งอีกครั้งบนเวทีระดับโลกพร้อมกับสร้างเกียรติยศให้กับชาติได้อย่างแน่นอนนี่ก็คือสื่อของจีนนะครับออกมาวิเคราะห์ถึงไทยจริงๆเขาก็พูดถึงไทยอยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมการที่สาวไทยเรามาครบเต็มแคมป์พรพันธ์มาเนี่ยก็ครบแล้วก็ซ้อมแท็กติกกันได้เลยส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่จะต้องพูดถึงนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เกี่ยวกับวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามที่พูดถึงไทยเราเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรทั้งจีนทั้งเวียดนามเนี่ยสนใจไทยเราเยอะมากนะครับโดยล่าสุดเนี่ยเวียดนามเองก็มีแผนที่จะเพิ่มสมาชิกเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ของทีมเพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของผู้เล่นและก็ได้ทีมงานสตาฟมืออาชีพที่สุดหลังจากที่พวกเขาเองครับก็เพิ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเอกชน support วอลเลย์บอลสาวเวียดนามสักทีก่อนหน้านี้ไม่มีเลยการที่ได้รับแรง support แบบนี้ก็ทำให้จะสามารถเพิ่มงบประมาณจ้างทีมงานสตาฟเพื่อพัฒนาทีมได้อีกนะครับแต่ล่าสุดนั้นสื่อของเวียดนามเองก็ได้ออกมาอิจฉาไทยเรามากๆถึงกับบอกว่าคุณอาจจะยังไม่รู้นะว่าวอลเลย์บอลสาวไทยเราเคยได้รับการสนับสนุนจาก FIVB ด้วยเงินจำนวนมหาศาลเป็นเหตุผลให้เราเนี่ยพัฒนาได้ยาวนานถึงขนาดนี้แล้วก็ไต่เต้าไปสู่เวทีระดับโลกได้แข่งขันไปเกือบทุกรายการนะครับที่เรายังไม่ได้แข่งขันเนี่ยก็เป็นรายการโอลิมปิกรายการเดียวเรียกว่าทั้งสื่อเวียดนามทั้งแฟนเวียดนามออกมาเซ็งกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่มีการออกมาพูดถึงข่าวนี้นะว่า FIVB เนี่ยทุ่มงบมหาศาลให้กับสาวไทยเราแต่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมการแข่งขัน FIVB Challenger เท่านั้นที่ฝรั่งเศสในปี 2023 โดยก่อนหน้านี้สาวไทยเราเนี่ยเคยได้รับมากกว่าเวียดนามหลายเท่าตัวและการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นสู่รุ่นของทีมได้รับการ support อย่างใกล้ชิดจากโครงการ FIVB Volleyball ซึ่งก็ได้เคยมอบเงินให้กับสาวไทยเราประมาณ 17,000 ล้านดองเวียดนามเพื่อที่จะสนับสนุนโครงการริเริ่มของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยมาตั้งแต่ปี 2561 อันนี้เป็นสื่อของเวียดนามออกมาพูดถึงตัวเลขนะครับถ้าเกิดเขาไม่พูดเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยนะว่าทาง FIVB นั้น support เราถึง 17,000 ล้านดองถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยจริงๆครับก็ประมาณ220 ล้านบาทที่ FIVB นั้น support สาวไทยถือว่าเป็นเงินที่เยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้เป็นรายปีไล่มาตั้งแต่ปี 2561 และการสนับสนุนในปีล่าสุดทั้ง 2565 รวมถึง 2566 เนี่ยเป็นเงินมากกว่า 6.7 พันล้านดองถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ8ล้าน5แสนบาทสำหรับการฝึกอบรมเฉพาะทางรวมถึงการ support อุปกรณ์การซ้อมโครงการพื้นฐานนะครับช่วยปรับปรุงเงื่อนไขการฝึกอบรมของทีมชาติซึ่งเวียดนามเขาอิจฉาครับก็เรียกว่าการ support แบบนี้ของทาง FIVB เองก็มีบทบาทสำคัญมากๆในการรักษาและก็การบรรลุศักยภาพสูงสุดของสาวไทยเราและที่สำคัญเนี่ยมันสามารถเพิ่มพูนความเชี่ยวชาญนะครับทางด้านวอลเลย์บอลของเราในปัจจุบันรวมถึงอนาคตด้วยทีมชายบางทีมก็เคยได้รับการ support จาก FIVB เช่นกันนะครับกัมพูชาก็ได้รับไทยเองก็ได้รับอินโดนีเซียเองก็ได้รับส่วนเวียดนามเนี่ยตอนนี้ที่เขาน้อยใจที่สุดก็คือทำไมถึงได้รับการ support น้อยกว่าสาวไทยเราแต่ว่าไม่ได้บอกตัวเลขนะว่าพวกเขาได้ support มากขนาดไหนแต่กลับไทยเราบอกตัวเลขออกมาชัดเจนนะครับการที่ทาง FIVB ให้ไปแข่ง Challenger ครับปีที่พวกเขาสามารถเป็นรองแชมป์แพ้ฝรั่งเศสเนี่ยอันนั้นก็ถือว่าดีแล้วนะครับบินไปไกลถึงฝรั่งเศสเลยจะมาอิจฉาไทยเราไม่ได้นะครับเพราะว่าสาวไทยเราเป็นลูกรักของสื่อระดับโลกดูจากภาพหน้าปกของเพจก็รู้นะครับกี่ปีกี่ปีก็เป็นรูปสาวไทยเนื่องจากกระแสดี fever ดีฝรั่งชอบก็ไม่แปลกที่จะติดตลาดขนาดนี้แล้วก็ได้รับเงิน support มากถึง200ล้านบาทและในเนชั่นลีกปีล่าสุดเนี่ยผมก็มั่นใจว่าสาวไทยเราจะทำงานได้ดีการเจอกับโปแลนด์ในเกมแรกมันก็จะเป็นนัดชี้ชะตาถ้าเกิดเราชนะหรือว่าเราเล่นดีเนี่ยเรามาถูกทางอย่างแน่นอนจะเป็นจริงแบบที่จีนเล่าหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงมารอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย